ครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีออเดอร์นะครับผม ของป้าอีทนะครับ ขอบคุณป้าอีทมากเลยนะครับผม ที่อุดหนุนผลไม้กับใบเฟิร์นนะครับผม ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ให้คุณลุงหายป่วยไวๆนะครับผม ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับผม โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มาก้าวก่ายนะครับ ทำงานกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับผม ใบเฟิร์นได้ทานแล้วนะครับ วันนี้เลิกงานเร็วหน่อยนะครับผม มีแสงสว่าง <laughs> ปกตินี่เลิกดึกนะครับผม ใบเฟิร์นได้ทานแล้วนะครับผลไม้หวานๆจากป้าอีทนะครับผม ใบเฟิร์นดีใจมากเลย กระดิกหูกระดิกหาง อร่อยมาก นะครับ เพื่อนๆก็กำลังกลับมาถึงบ้านนะครับ เลิกงานแล้ว อร่อยไหมใบเฟิร์น ขอบคุณป้าอีทหรือยัง ใบเฟิร์นไม่ขอบคุณป้าอีทเลย ใบเฟิร์นไม่มีเสียง ใบเฟิร์นรู้แต่กิน ดูสงสัยอร่อยมากเลย มีมะม่วงด้วยนะครับผมวันนี้ มีมะม่วงมีแตงนะครับผม ก็ขอบพระคุณป้าอีทอีกครั้งนะครับผมที่อุดหนุนผลไม้ใบเฟิร์นนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับผม ขอบคุณป้าอีทอีกครั้งนะครับที่อุดหนุนผลไม้ใบเฟิร์นนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีนะครับผม